อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากให้แวะร้านนี้ค่ะ Tandoori Smoke เป็นอาหารอินเดียเหนือ อยู่ถนนอิสรภาพ ซอยอิสรภาพที่ 5 มาคุยกับผู้จัดการร้านค่ะ คุณธนวันบุญสุภาพรนามัสเต
สวัสดีค่ะ
ต้องสวัสดีแบบภาษาอินเดีย และวันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก เขาเรียกว่าวัน Happy Diwali ซึ่งเป็นวันแห่งแสงสว่าง เพราะว่าพระรามรบชนะลงมาเพื่อให้พระแม่ลักษมีจุดไฟให้สว่างกันทั่วเมืองเลย คุณเบล ร้านอาหาร Tandoori Smoke ของเรามีความเด่นพิเศษ และเมนูอะไรภูมิใจนำเสนอจ๊ะ
ร้านเรานะคะเป็น Open Kitchen นะคะ เราอยากให้คนไทยได้รู้จักอาหารอินเดียและเปลี่ยนมุมมองการมองของอาหารอินเดียนะคะ
ค่ะ
แล้วที่มาของตันดูรี่ก็คือเตาที่ย่างอาหารทุกอย่างที่เป็นอาหารย่างนะคะ
ค่ะ
เมนูแรกนะคะปาปิจาร์ดค่ะ ตัวนี้เป็น starter ของเรานะคะ
จ้ะ
ข้างล่างจะมีมันฝรั่งและถั่วลูกไก่นะคะผสมกับเครื่องเทศ
ค่ะ ค่ะ
ราดด้วยโยเกิร์ตนะคะ ทานกับแป้งปาปัดนะคะ
เมนูนี้เปิดต่อมรับรสได้อย่างดีทีเดียว เมนูที่สองจ๊ะ
นากิสโกปต้าค่ะ ตัวนี้เป็นแกงไก่นะคะที่เอาไก่ไปสับแล้วก็ผัดกับเครื่องเทศนำเข้าจากอินเดียแท้ๆทุกอย่าง
โอเค ค่ะ
เบสอาหารหลักของเราทุกอย่างทำมาจากนมนะคะ รสชาติจะไม่แรงเกินไปและจะไม่หนักเกินไป เราก็ห่อไข่ด้วยไก่สับ
โอ
เอาไปท้อดค่ะ
ไข่ห่อด้วยไก่สับและเอาไปทอด
ตัวนี้
พิเศษพิถีพิถันมาก เมนูต่อไปค่ะ
ค่ะ Non-Veg Tandoori Platter นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตย่างทั้งหมดของทางร้านเรานะคะ
ค่ะ
มีทั้งเนื้อไก่แล้วก็เนื้อแพะนะคะ
และทานกับตัวน้ำจิ้ม
Green sauce ค่ะ ทำจากใบสะระแหน่นะคะแล้วก็ผัก้ชี
โอ
ไปต่อที่ mutton do paya นะคะ
มัตตันดูพายาค่ะ
ตัวนี้เป็นแกงแพะ เราจะตุ๋นกันข้ามวันเลย โดยใส่เครื่องเทศของทางร้าน ตัวแพะเราไม่มีกลิ่นสาบ ไม่มีกลิ่นคาว รับประกันเลยค่ะ
ยังไม่จบแค่นั้น
ก็เป็นตัวโกบี้แมนจูเรียนค่ะ โกบี้ความหมายในภาษาอินเดียคือดอกกระหล่ำค่ะ ใช้ดอกกระหล่ำเอาไปทอดให้กรอบนะคะ แล้วก็เอามาผัดเปรี้ยวหวานในสไตล์อินเดียค่ะ อันนี้นะคะเป็น garlic naan นะคะ
จ้ะ
อันนี้เรียกว่า plain naan นะคะ เรายังใช้กรรมวิธีการนวดด้วยมือค่ะ ทานไม่หมด เอามาอุ่นทานอีกวัน ก็ยังนุ่มหอมเหมือนเดิมค่ะ เครื่องดื่มของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ masala tea ค่ะ mango lassi นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ rose lassi ค่ะ ขนมหวานอีกหนึ่งตัวนะคะ จะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น เรียกว่าคีสหรือข้าวมะทุปายาตที่คนไทยรู้จัก
เปิดกี่โมงจ๊ะ
10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
วันนี้ Tandoori Smoke การันตีให้เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Tandoori Smoke ตั้งอยู่ใกล้กับสี่แยกบ้านแขก ซอยอิสรภาพ 5 เข้าซอยมา 200 เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Tandoori Smoke คือเมนูนี้เลยครับ
อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นเลิศๆ ผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะ อร่อยเลิศกับผลิตนี่เมจืออีติ้งยาผิงฉังต้องกินนะคะ